ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา 3RD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร HCare 3RD บิณฑ์ เอกพันธ์จัดงานฉลองวันเกิดครบ 60 ปี มอบทุนการศึกษา 10 โรงเรียนในพื้นที่บ้านเกิดประจันตคาม ที่อาคารพระครูวิมลศิลาจารย์ เส็ง พุทธปาลิโต โรงเรียนชุมชนวัดศรีประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี สองพี่น้องดร.บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์หรือท็อป ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษมูลนิธิร่วมกตัญญูและไทย เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์หัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูได้จัดงานฉลองวันเกิดครบ 60 ปี ได้เดินทางมามอบทุนการศึกษาจำนวน100 ทุน ถุงยังชีพ อุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาจักรยานข้าวสารอาหารแห้ง ทุนอาหารกลางวันทุนการศึกษา ชุดนักเรียนจำนวน 1,000 ชุด ให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอประจันตคาม ถิ่นกำเนิดของสองพี่น้องบิณฑ์และเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ในการนี้มีคณะครูและนักเรียนที่เข้าร่วมรับมอบทั้งสิ้น 10 โรงเรียนได้แก่ 1 โรงเรียนชุมชนวัดศรีประจันตคาม 2 โรงเรียนวัดก่อมาไฟ 3 โรงเรียนบ้านหอย 4 โรงเรียนอนุบาลประจันตคาม 5 โรงเรียนวัดประดิษฐาราม 6 โรงเรียนวัดชัยมงคล 7 โรงเรียนบ้านด่าน 8 โรงเรียนวัดปราสาทรังสิต 9 โรงเรียนบ้านว่านบ้านด่าน 10 ศูนย์พัฒนาเด็กเทศบาลประจันตคาม โดยบรรยากาศภายในงานมีผู้ใหญ่ที่เมตตาสองพี่น้องบิณฑ์และเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์และเหล่าบรรดาศิลปินดาราจิตอาสามาร่วมงานจำนวนมากอาทิเช่นนางเตือนใจเตชะรัตนประเสริฐรองประธานกรรมการบริษัทสหมงคลฟิล์มนางพรพิมลมั่นฤทัยประธานกรรมการบริษัทโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูมาร่วมแสดงความยินดีโดยได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาและเครื่องอุปโภคบริโภคจากมูลนิธิร่วมกตัญญูพร้อมด้วยฮีโร่เหรียญทองซีเกมคนล่าสุดต๋องสิทธิ์ชัยตลอดจนนักแสดงจากช่องเจ็ดสีเข้มหัสวีภัคพงษ์ไพศาลทัพทิมอัญญารินธีระธนันพัฒน์แก้มยานิสาธีราธรยิ่งยงยอดบัวงามดร.บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีเดินทางมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยโดยมีนางวัชรารัตน์การงานผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดศรีประจันตคามคณะครูและนักเรียนร่วมให้การต้อนรับ
ช่วงบ่ายเราจะมีการอย่างที่บอกคุณเอกพันธ์บอกไปนะครับ เราจะมีให้ทุนการศึกษาทั้งหมด โรงเรียนนี้ทั้งหมดแล้วทั้งหมด161ทุนนะครับโรงเรียนอนุบาลนี้100ทุนนะฮะทุนละ 1,000 บาทให้กับน้องๆโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนประจันตราชโรงเรียนม.1 ถึงม.6 ให้60ทุนทุนละ 2,000 บาท แล้วก็อีก9โรงเรียนที่จะมารับ เป็นอาหารกลางวันเด็กก็โรงเรียนละ 5,000 5,000 5,000 5,000 นะครับว่าปีเนี้ย เด็กจะเยอะนะครับเป็นพันเลยนะครับท่านได้เราได้ร่วมกับมูลนิธิร่วมกตัญญู
เพราะว่าเราโชคดีนะว่า
ครับ
วันนี้โรงเรียนยังเปิดอยู่
เปิดอยู่
เพิ่งเริ่มจะ
เปิดวันที่ 11
เริ่มเรียนหนังสือกันเริ่มเรียนหนังสือกันก็ถือว่าโชคดีว่าปีนี้
ได้ทำกิจกรรมกับนักเรียนด้วยโรงเรียน
อ่า
ทำไมเลือกมาที่นี่อ่ะ
ท่าน ที่นี่คือพูดตรงๆนี่คือประจันตคามอำเภอที่เราเกิดที่นี่
ทราบว่าเป็นบ้านเกิดด้วย
เกิดที่นี่รกยังฝังอยู่ใต้บันไดของไปรษณีย์ที่
บ้านพักไปรษณีย์
ประจันตคามเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเฮ้ย60 ปีแล้วขอย้อนกลับมา
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงานสนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตปิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก